โรงเรียนบ้านโคกพระ ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองพวง อำเภอจักราช จังหวัดนครราชสีมา มีเขตพื้นที่บริการสี่หมู่บ้านคือ บ้านโคกพระหมู่ที่ สี่ บ้านโคกพระหมู่ที่ เก้า บ้านน้อยหมู่ที่ สิบสาม และบ้านโนนทอง ตำบลลำมูล อำเภอโนนสูง เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ด คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนายชินกรเกษสิริ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกพระ การยกระดับผลการประเมินผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน O NET NT และ อาร์ ที การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน หรือ O NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก รายวิชาภาษาไทยในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบสี่จุดแปดศูนย์ ผลต่าง สองจุดห้าศูนย์ รายวิชาคณิตศาสตร์ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบหกจุดหนึ่งสี่ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สิบเก้าจุดห้าหก ผลต่าง สิบหกจุดห้าแปด รายวิชาวิทยาศาสตร์ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบหกจุดหกแปด ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบจุดหกแปด ผลต่าง หกจุดศูนย์ศูนย์ รายวิชาภาษาอังกฤษ ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ สามสิบสี่จุดหกหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ยี่สิบแปดจุดสี่หนึ่ง ผลต่าง หกจุดสองห้า การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม วิชาภาษาไทย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ ห้าสิบแปดจุดสามหก ปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า ได้คะแนนเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบสี่จุดศูนย์ศูนย์ ผลต่าง ยี่สิบห้าจุดหกสี่ วิชาคณิตศาสตร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ได้คะแนนร้อยละ หกสิบสามจุดเก้าห้า ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้คะแนนร้อยละ แปดสิบห้าจุดแปดห้า ผลต่าง ยี่สิบเอ็ดจุดเก้าศูนย์ การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง การอ่านรู้เรื่องในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำคะแนนเฉลี่ยได้ร้อยละ แปดสิบเก้าจุดหนึ่งหนึ่ง ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำคะแนนเฉลี่ยได้ร้อยละ หนึ่งร้อย ผลต่างคิดเป็น สิบจุดแปดเก้า การอ่านออกเสียงในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทำคะแนนเฉลี่ยได้ร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดแปด ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทำคะแนนเฉลี่ยได้ร้อยละ หนึ่งร้อย ผลต่างคิดเป็น เจ็ดจุดหนึ่งสอง แนวทางในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน หนึ่ง ด้านผู้บริหาร ด้านบริหารจัดการ มีการประชุมวางแผนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน สร้างความตระหนักให้ผู้เรียนและผู้ปกครองเห็นถึงความสำคัญของการสอบ O NET N T และ อาร์ ที โดยมีการมอบหมายครูผู้รับผิดชอบจัดหาแนวข้อสอบของแต่ละกลุ่มสาระ มีการประชาสัมพันธ์ความสำคัญของการสอบ และนิเทศติดตามความก้าวหน้า การพัฒนาของนักเรียนชั้นป หนึ่ง ป สาม และป หก สอง ด้านครูผู้สอน สอนเต็มเวลาและตามมาตรฐานการเรียนรู้ และประเมินผลตามตัวชี้วัด มีการวิเคราะห์คะแนนการสอบ O NET N T และ อาร์ ที เชิงลึกตามมาตรฐานการเรียนรู้ คอยกระตุ้น ดูแล สนับสนุนตามศักยภาพการจัดการสอนตามมาตรฐานตัวชี้วัด จัดการสอนซ่อมเสริมและติวเข้มตามตารางที่กำหนด ให้นักเรียนฝึกทำข้อสอบ นำข้อสอบ พี เอ็น ที พี โอ เน็ต มาให้นักเรียนลองทำ มีการจัดทำแผนและสื่อนวัตกรรมมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และวิเคราะห์นักเรียนเป็นรายบุคคล สาม ด้านผู้เรียน นักเรียนต้องใฝ่รู้ใฝ่เรียน เข้ารับการติวเข้มจากครูอย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมง ฝึกทำข้อสอบในแต่ละปีหลายๆ ครั้ง จนเกิดความชำนาญในเนื้อหาและตัวบ่งชี้ นักเรียนต้องมีความตั้งใจและมั่นใจในการทำข้อสอบ และเห็นถึงความสำคัญของการสอบ O NET NT และ RT